เลยผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่าเจ้าอินชาวัตเนี่ยอาจจะมีลุ้นในเรื่องของการลงสนามเนี่ยมีไม่ถึง 50% เลยอีก 10 นัดที่เหลือเนี่ยจะเบียดลงเล่นแบบเป็นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่าน่าจะยาก สวัสดีครับต้อนรับท่านเข้าสู่ชุปรัชญา Channel นะครับช่อง YouTube ของชุปรัชญาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนั่นเองนะครับในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงสถานการณ์ของเชาว์วัฒน์วีรชาติกันหน่อยนะครับที่ไปค้าแข้งอยู่กับเซเรโซโอซาก้าแต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยผ่านมา 1 เดือนเศษๆแล้วสถานการณ์ของตัวเชาว์วัฒน์เองตอนนี้ไม่มีชื่อไม่มีส่วนร่วมกับเซเรโซโอซาก้าเลยนะครับหลังจากที่ได้ลงทะเบียนนะครับไปตั้งแต่เมื่อช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานับนิ้วตอนนี้เนี่ยก็เชาว์วัฒน์เองไม่มีส่วนร่วมแล้วก็ไม่มีชื่อก็คือน่าจะรวมๆแล้ว 5 เกมเข้าไปแล้วนะครับก็คือเจลีก 3 นัดแล้วก็รวมกับลูวานอีก 2 เกมทำให้หลายๆคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะข่าวคราวเนี่ยเงียบหายไปเลยนะครับสำหรับเชาว์วัฒน์เองไม่มีข่าวว่าซ้อมอย่างไรนะครับใช้ชีวิตการเป็นอยู่อย่างไรเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์ของเชาว์วัฒน์จะมีโอกาสได้มีชื่อหรือว่าติดทีมอะไรบ้างไหมได้ลงสนามบ้างไหมในอีก 10 เกมข้างหน้าต่อจากนี้สำหรับในการลุยเจลีกนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยเซเรโซโอซาก้ากำลังฟอร์มดีมากๆเลยนะครับไม่แพ้ 7 เกมในลีกเข้าให้แล้วนะฮะรั้งอยู่อันดับที่ 3 แล้วก็มีลุ้นในโควต้า AFC Champions League ด้วยนั่นเองนะครับอีกทั้งก็เพิ่งปราบฟอนตาเล่นะครับในช่วงโดราบาดเจ็บที่ต้องบอกเป็นเกมที่สุดระทึกอย่างมากเลยนะครับก็ตีตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศบอลถ้วยลูวานคัพได้อีกหนึ่งรายการทำให้เซเรโซโอซาก้าตอนนี้เนี่ยก็มีลุ้นในเรื่องของการลุ้นแชมป์อยู่บอลถ้วย 2 รายการนะครับก็คือลูวานคัพแล้วก็เอ็มเพอเรอร์คัพรวมไปถึงก็ยังมีเอี่ยวในเรื่องของการลุ้นแชมป์เจลีกด้วยเหมือนกันนะฮะแม้ว่าจะรั้งอยู่อันดับ 3 ก็ตามก็สถานการณ์ของทีมเนี่ยดีมากๆเลยถ้าภาพรวมนะตอนนี้นะครับเข้าสู่ในช่วงจะท้ายๆของซีซั่นแล้วซึ่งดูแล้วเนี่ยทีมกำลังลงตัวจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับอากิโอะโกกิคุกุนซือก็คงไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรทีมณวินาทีนี้ที่มันกำลังลงตัวซึ่งผมเคยไลฟ์วิเคราะห์ไปแล้วนะครับหลังจากที่ 2 นักเตะไทยได้เซ็นกับ 2 สโมสรทางเจลีกก็คือเจ้าอินชวัตวีรชาติกับเซเรโซโอซาก้าแล้วก็เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติกับฮอกไกโดคอนเซเลซัปโปโรซึ่งผมเคยวิเคราะห์ไปว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่ลงสนามได้ก่อนเนี่ยผมให้เปอร์เซ็นต์กับเจ้าเช็คมากกว่าแล้วล่าสุดเองเจ้าเช็คสุภโชคก็เดบิวต์ในเกมเจลีกไปแล้วแล้วก็แอสซิสต์ได้ด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในฝั่งของเจ้าเช็คกับคอนซะนะฮะส่วนเจ้าอินชาววัดเนี่ยสถานการณ์จะแตกต่างมากเลยผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่าเจ้าอินชาววัดเนี่ยอาจจะมีลุ้นในเรื่องของการลงสนามเนี่ยมีไม่ถึง 50% เลยนะฮะในการที่จะลุ้นมีส่วนร่วมกับเซเรโซโอซาก้าที่จะได้ลงสนามนะครับอีกทั้งคู่แข่งในพื้นที่มิดฟิลด์เนี่ยณวันนี้เองเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยกุนซือโกกิคุเนี่ยใช้ระบบ 4-4-2 ก็คือมิดฟิลด์ตรงกลาง 2 คนนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัวหลักคนแรกที่ได้ลงแน่ๆเลยถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยก็คือฮิโรอากิโอคุโนะนะครับแข้งวัย 32 ปีที่เพิ่งได้นั่งสำรองในเกมล่าสุดครับที่ชนะวิสเซลโกเบ 3-0 ในเกมคันไซดาร์บี้ก่อนหน้านี้ลง 90 นาทีมาเต็มแบบ 12 นัดติดนะฮะแต่ปรากฏว่า ในเกมล่าสุดที่เจอโกเบเขาลงจับคู่กับริกิฮารากาวะริกิฮารากาวะเจ็บแล้วก็ทำให้ต้องส่งโทคุมะซูซูกิที่ได้พักในเกมนั้นนะนั่งสำรองอยู่ลงมาเล่นในกลางคันทำให้ก็โอคุโนะจับคู่กับซูซูกิก็เป็นชุดที่ปึกมากๆเลย3คนนี้นะครับสลับกันเล่นซึ่งเกมที่ชนะโกเบเนี่ยในรายของโทคุมะซูซูกิซึ่งน่าจะเป็นมิดฟิลด์คนที่น่าจะเบียดแย่งตำแหน่งเจ้าอินมากๆเลยก็คือคนนี้นะครับโทคุมะซูซูกิมายิงประตูแรกได้อีกนะครับในเกมที่เจอโกเบซึ่งเขาย้ายมาจากโตกุชิมะวอติสในปีนี้มาร่วมทัพเซเรโซนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นกองกลางที่เห็นแววมากๆเลยว่าจะมีการพัฒนาการที่ดีเยี่ยมแล้วก็เขาเริ่มเล่นได้ดีมากๆแล้วนะครับตอนนี้ในวัย 25 ปีเท่านั้นเองนะครับยิงประตูแรกให้กับเซเรโซก็ทำให้ดูแล้วนะครับหลังจากที่ริกิฮารากาวะที่ล่าสุดเนี่ยไปเช็คข่าวมาว่าน่าจะเจ็บพักอีกพอสมควรเหมือนกันนะครับบริเวณกล้ามเนื้อก็แผงกองกลางก็คงจะเป็นโอคุโนะกับโทคุมะซูซูกิเนี่ยไปยาวๆแน่ๆนะครับที่จะลงเล่นในเจลีกและรวมไปถึงบอลถ้วยอีก2รายการซึ่งถ้าทุกอย่างมันลงตัวนะครับผลงานดีอะไรดีนะครับผมเชื่อว่าโกคิคุก็ยังจะใช้มิดฟิลด์2คนนี้เป็นตัวหลักแน่ๆนะครับซึ่งในรายของโทคุมะซูซูกิอันนี้ผมจะเจาะลึกนิดนึงคู่แข่งของเจ้าอินเนี่ยคือเขายิงในเกมที่เจอโกเบในเจลีกก็สถิติตอนนี้ยิง1จ่าย3นะครับโอ้โหสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์เขาหลังเกมนั้นเลยนะครับซึ่งปรากฏว่าสื่อเองก็ชื่นชมฟอร์มการเล่นใหญ่เลยนะครับโดยมีบทสัมภาษณ์โดยซูซูกิเขาบอกว่าลูกยิงลูกนั้นเนี่ยทำให้ตัวเขาเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับในการเล่นกับเซเรโซโอซาก้านะฮะแล้วก็ในการเบียดแย่งตำแหน่งลงเล่นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับซึ่งในระยะหลังเองเนี่ยโกคิคุก็เริ่มไว้เนื้อเชื่อใจเขามากขึ้นโดยเขาลงเล่นตัวจริง6จาก7เกมหลังนะฮะถือว่าเป็นสถิติที่สุดมากๆเลยว่าเขามีพัฒนาการที่ดีเยี่ยมจริงๆก็เท่ากับว่า3ตัวหลักของกองกลางที่โกคิคุใช้งานเวลานี้ก็คือ1ฮิโรอากิโอคุโนะนะครับ2ริกิฮารากาวะแล้วก็3โทคุมะซูซูกินะฮะซึ่งถ้าวัดกันเนี่ยรายแรกเนี่ยฮิโรอากิโอคุโนะคนนี้เจ้าอินชวัตคงจะสู้ไม่ได้แน่ๆนะครับตัดไปได้เลยเพราะว่าแข้งเก่าคนนี้เนี่ยสถิติโหดมากนะครับเขาฟิตมากจริงๆอันนี้ต้องชื่นชมเลยนะครับทั้งที่อายุอานามเนี่ย32 ปีแล้วนะฮะตอนนี้ลงเล่น24 เกมก็คือทุกเกมในเจลีกนะครับยิง3จ่าย4ลงตัวจริงถึง23 นัดกับวัย32นะครับอันนี้ถือว่าโหดจริงๆนะฮะแล้วก็เกมล่าสุดในลูวานเนี่ยขนาดฮารากาวะเจ็บนะครับโกกิคุเองนะครับก็ยังจะเข็นทางโอคุโนะเนี่ยจับคู่กับโทคุมะซูซูกิลงเล่นเหมือนเดิมคือไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยและที่สำคัญก็คือไม่ได้ใส่ชื่อดาวรุ่งอะไรมารอ support อะไรตรงตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงนี้ด้วยนะครับคือก็ทำให้ผมก็มองว่าโอกาสที่นักบอลไทยของเราจะเบียดลงนะครับมันก็ยากเข้าไปอีกทีนี้ไปดูว่าตัวเลือก support นอกจาก3คนนี้แล้วมีใครเพิ่มเติมอีกบ้างในรายอื่นๆเนี่ยก็มีทางเนลสันอิชิวาตารินะครับมิดฟิลด์วัย17 ปีนะครับเคเซลกาซาวะคนนี้18 ปีฮินาตะคิดะคนนี้วัย 22 ปี ทั้ง 3 คนเป็นแข้งในอะคาเดมี่ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็แข้งไทยของเราอาจจะเสียเปรียบหน่อยเพราะว่าทั้ง 3 คนก็น่าจะเรียนรู้ระบบของทีมมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือทั้ง 3 คนเนี่ยยังไม่เคยได้ลงสนามเลยนะครับมีแค่นั่งสำรองบ้างในบางเกมแต่ว่าก็ยังไม่ได้ถูกส่งลงเล่นอันนี้ก็ยังเบาใจได้หน่อยเพราะว่างานนี้ก็คงจะไปวัดกันในเรื่องของสนามฝึกซ้อมแล้วนะครับว่าทั้งอิชิวาตารินะครับโอกาซาวะรวมไปถึงคิดะเนี่ยจะ มีการพัฒนาการมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงเจ้าอินชวัตด้วยว่าจะฝึกซ้อมได้ดีมากน้อยแค่ไหนมีพัฒนาการมากขึ้นแค่ไหนจะปรับตัวกับระบบของเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ว่ากันในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับก็เท่ากับว่าก็ต้องรอลุ้นรอเชียร์นะครับแล้วก็ส่งใจช่วยเจ้าอินชวัตนะครับแต่ผมก็อยากให้แฟนๆทำใจไว้ด้วยนะครับเพราะว่าดูแล้วอีก10นัดที่เหลือเนี่ยจะเบียดลงเล่นแบบเป็นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่าน่าจะยากมากทีเดียวถ้าหากอย่างที่ผมบอกไป2ตัวหลักอย่างโอคุโนะนะครับรวมไปถึงซูซูกิและรวมไปถึงริกิฮารากาวะถ้าไม่เจ็บไม่ป่วย3คนนี้เขาต้องใช้งานก่อนแน่ที่เหลือเนี่ยต้องเบียดกันแล้วก็ต้องซ้อมต้องมีการพัฒนาการที่เห็นแล้วก็มีการปรับเข้าระบบได้ดีนะครับถึงจะทำให้ทางโกคิคุเนี่ยไว้วางใจแล้วก็ส่งลงเล่นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเซเรโซผลงานดีเยี่ยมมากๆทำไปทำมาตอนนี้เนี่ย11 เกมเข้าแล้วนะครับที่ไม่แพ้ใครเลยอันนี้ถือว่าผลงานติดลมบนสุดๆนะครับก็อย่างไรแล้วนะครับรอติดตามแล้วกันนะครับกับเจลีกอีก10 นัดแล้วก็ฟุตบอลถ้วยอีก2รายการของเซเรโซรวมไปถึงรอลุ้นว่าเจ้าอินชวัตจะได้เดบิวต์กับเวทีเจลีกเมื่อไหร่อย่างไรอันนี้ต้องรอลุ้นกันแต่ว่าก็ทำใจไว้ด้วยนะครับแฟนๆนะฮะผมก็บอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับที่ผมมาวิเคราะห์ก็ไม่ได้จะบั่นทอนนักฟุตบอลหรือว่าแฟนๆอะไรนะครับแต่วิเคราะห์ด้วยข้อเท็จจริงแล้วก็ด้วยข้อมูลที่ไปหามานะครับที่ไปค้นคว้ามาว่าโอกาสที่จะลงเล่นของนักฟุตบอลไทยของเรามันจะมีมากน้อยแค่ไหนแต่อย่างไรแล้วก็ส่งใจเชียร์กันเหมือนเดิมครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับท่านที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับชุปรัชญานะครับก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามกันวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ